สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level ไฟว์ Channel กับเกม GuardianTales กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพรีวิวตัวละครตัวใหม่ที่จะเข้าใน Server เรานะครับผมในวันพรุ่งนี้เนาะตัวละครนักวิจัยที่ถูกกักขัง วีเนส นั่นเองนะครับซึ่งตัวละคร วีเนส นั้นจะมีความสามารถยังไงน่าเปิดแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันในคลิปคลิปนี้เลยละกันนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมแบบสุดคุ้ม เติมถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่นี่เลย The Hunt Shop มีให้เลือกเติมเกมมือถือได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น GuardianTales เกมที่เรารัก อาร์ โอ วี Free Fire Genshin Impact Honkai Star Rail Identity Five หรือเกมใหม่อย่าง Maple Story R Evolution ก็มีนะ เติมเงินง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่แอดไลน์ at the hunt shop และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ในไลน์เลยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกันไว้ด้วยกับร้านเติมเกม The Hunt Shop เติมกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะ
ตัวละครของ วีเนส นั้นเป็นตัวละครสาย support ธาตุมืดนะครับผมซึ่งใช้ปืนไรเฟิลเป็นอาวุธนะครับ ตัวละครของ วีเนส นั้นจะมีรูปแบบของการโจมตีปกติหรือ normal attack เนี่ยสองแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกจะเป็นตัวของ Nano Blast นำปืนที่ถืออยู่นะครับผมสร้างความเสียหายแก่ศัตรู ซึ่งสร้างความเสียหายแบบระยะไกล อีกทั้งยังสามารถฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองได้อีกด้วยนะครับ ส่วนสกิลที่สองจะเป็นสกิล เอ็น ที Drone เอ็น ที Drone เนี่ยจะเป็นการเรียกโดรนออกไปให้เพื่อนร่วมทีมนะฮะ หรือว่าตัวเองเนี่ยคนที่มีเลือดที่ต่ำที่สุดภายในทีม พร้อมทั้งทำการฟื้นฟูเลือดให้กับตัวละครตัวนั้น และยังลบสถานะผิดปกติให้กับตัวละครตัวนั้นด้วยนะฮะ และนอกจากนี้เองหากมีพรรคพวกคนอื่นๆที่อยู่บริเวณใกล้เคียงด้วยแล้วนั้น ยังทำการฮิลและล้างสถานะผิดปกติให้อีกด้วยเช่นกันนะครับสกิลต่อเนื่องของ วีเน็ต จะเป็น Shank Knuckle นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการเรียกมือขนาดใหญ่ออกไปสร้างความเสียหายระยะไกลแก่ศัตรูอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage นะฮะ ทุกๆครั้งที่เราใช้โดรนในแต่ละอันเนี่ยก็จะเพิ่มความเสียหายให้ วีเน็ต อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมี stack สูงสุดในการใช้งานอยู่ที่สองครั้งนะครับผม ถ้าเรียกโดรนไปสองลำก็จะเพิ่ม damage ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็น สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ วีเน็ต ทำได้ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ Passive Skill ตอน ห้า ดาว Nano Cell สกิลนี้เนี่ยมันจะช่วย boost damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ตัวเองนะครับผมตามจำนวนตัวละครธาตุมืดที่อยู่ภายในทีม ตัวละครธาตุมืดที่อยู่ภายในทีม หนึ่ง ตัวจะ boost damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถ boost ได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จะเป็น passive ประเภทเดียวกันกับตัวละครตัวธาตุแสงนะฮะผมอย่างตัวเอเลนอร์นั่นเองนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นตัวของ skill Party นะครับ skill Party เนี่ยจะทำให้ความเร็วในการชาร์จอาวุธเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม damage skill เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ตัวละครหรือเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยปล่อย skill ได้แรงขึ้น แล้วก็ cooldown ของ skill นั้นเร็วขึ้นนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นอาวุธประจำตัวนะครับ ผมจะเป็นตัวของ Nano Particle Accelerator นะครับ จะเป็นอาวุธปืนของ Venus นั่นเองนะครับ อาวุธปืนของ Venus เนี่ยจะมี damage ตั้งต้นอยู่ที่ตั้งแต่ สี่พันหกสิบเอ็ด ไปจนถึง สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เลยนะครับ มีโจมตีธาตุมืดติดมา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ครับ ติด heal มาด้วย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า นะครับผม โอกาสติด crit สามเปอร์เซ็นต์ มี magazine ของกระสุนเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด นัดด้วยกันนะครับ skill damage อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ เพิ่มเลือดด้วย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มโบนัสการ heal ด้วย สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็จะมีตัวของ option ลับที่จะเป็น Defense ให้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีเลือดกับ Defense ที่เพิ่มมาเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเคเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากว่าใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้กับตัวละครของ Venus นะครับ ผมจะทำให้ skill ที่สอง หรือว่า skill ของ Entry Drone เนี่ย จากเรียกปกติได้แค่ลำเดียวนะครับ ก็จะเรียกได้เพิ่มถึง สอง ลำด้วยกันนะครับผม และทำการ heal ให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ ตัวละครที่โดน heal เนี่ยจะได้รับโล่เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่า heal ด้วยนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะก็จะเป็นการเพิ่มโล่เพิ่มอะไรให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมให้กับการโจมตีปกติด้วยนะครับผมตัวของ Nano Blast นั่นเองนะครับ การโจมตีสุดท้ายนะครับผมโดนหากโดนตัวของศัตรูเนี่ยจะทำให้ศัตรูนั้นโดนลดค่าป้องกันระยะไกลลงด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้ตัวของ Venus เนี่ยไปเปลี่ยนแปลงทีมธาตุมืดได้เยอะมากเลยทีเดียว limit skill ที่จะเพิ่มเลเวลให้นะครับบวกถึง สี่ นะครับ ถ้าหากว่าปลด limit break อาวุธ ห้าทับห้า แล้วจะเพิ่ม Attack อีก สิบเปอร์เซ็นต์ skill อาวุธ Nano Destruction นะฮะจะมีความสามารถอยู่ที่ทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ cooldown สิบจุดสี่ วินาที และทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะลอยนะครับ skill นี้เนี่ยสร้างความเสียหายเป็นระยะไกลเช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการ preview ตัวละครกันหน่อยละกันนะครับ การ preview ของตัวละครของ Venus เนี่ยรูปแบบการโจมตีนะฮะจะเป็นการยิงกระสุนออกไปอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับผมจำนวน เจ็ด นัดด้วยกัน แล้วก็จะมีการ reload magazine ด้วยนะฮะการโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยจะเห็นได้ว่าโดนลดโล่นะครับผมลดโล่ป้องกันระยะไกลลงนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ายิงไม่ครบ เจ็ด นัดเนี่ยก็จะทำให้การลดโล่นั้นไม่มีผลนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหวังผลการลดโล่จากการตีบอสก็ต้องยิงไปจนถึงนัดสุดท้ายเท่านั้นนะครับ cooldown ของ magazine เนี่ยจะอยู่ประมาณ สองถึงสาม วินาทีเนาะถือว่าไม่ได้เร็วจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะครับ ส่วนเรื่องของการ heal ของ Venus นั้นจะยิงครั้งสุดท้ายเช่นกันนะครับ แล้วก็จะทำการ heal ให้กับตัวเอง heal แรงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เลยทีเดียว damage ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะฮะ ถ้าพูดตามตรงในเรื่องของการสร้าง damage จากการโจมตีเนาะ ต่อมาในเรื่องของ skill ที่สอง Entry Drone เนี่ยจะมี stack อยู่ที่จำนวน แปด ครั้งนะครับที่จะสามารถใช้งานได้เนาะ เพราะงั้นเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถใช้สแปมรัวๆได้นะครับในการเล่นลุยด่านหรือว่าการต่อสู้นะครับผมอาจจะต้องเลือกใช้งานตามความเหมาะสมนะฮะแล้วก็สถานการณ์ที่ฉุกเฉินจริงๆนะครับถึงจะโอเคเนาะเรียกโดรนออกมานะครับทำการ heal นะฮะ สาม สี่ ห้า นะครับ heal ให้กับตัวละครนะครับผมทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันตัวละครที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยได้รับการ heal ด้วยและทุกครั้งที่ heal เนี่ยจะมีการสร้างโล่นะฮะ สร้างโล่ขึ้นมาด้วยนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าการ heal เนาะไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก Max เอช พี นะครับ cooldown ของ skill จะอยู่ที่ เจ็ด วินาทีนะฮะ ถือว่า cooldown เองก็ไม่ได้นานมากเนาะแต่ปัญหาคือในเรื่องของ stack นั่นแหละอาจจะเอาลุยเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า stack มันมีค่อนข้างจำกัด อาจจะใช้ได้เฉพาะในบางกรณีเท่านั้นนะครับต่อมาก็จะเป็น skill อาวุธนะฮะผม skill อาวุธก็จะเป็นการเรียกโดรนออกมาสามลำอยู่บริเวณด้านหลังของวีเน็ตแล้วก็ยิงออกไปสร้างความเสียหายแก่ศัตรูในบริเวณที่โดนนะฮะ ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับส่วน skill chain ต่อเนื่องนะครับผม damage คริออกมาอยู่ที่แสนห้ากันเลยทีเดียวนะครับ อันนั้นก็คือ damage ติดคริแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะดูในรูปแบบที่เอ่อยังไม่เรียกโดรนออกมาเพื่อเพิ่ม damage นะครับผมกับตอนที่เรียกโดรนออกมาเพื่อเพิ่ม damage แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าหากว่าเรียกโดรนเพิ่มขึ้นมานะครับจำนวนสองลำเนี่ยจะสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้นเนาะ อ่ะอันนี้อยู่ที่สองเท่าไหร่นะตะกี้สองแสนใช่ไหมเออ เหมือนจะสองแสนเนาะดูไม่ทันเลยทีเดียว ขอมาอีกทีหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวรอ cooldown skill ก่อนละกันนะ อ่ะแสนเจ็ดนะฮะอันนี้ก็คือยังอยู่ที่แสนเจ็ดโดยที่ไม่มีลดต้านทานนะครับไม่มีลดต้านทานระยะไกลเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูรูปแบบการเรียกโดรนแล้วนะครับแล้วก็ทำการโจมตีไปอีกทีหนึ่งเนาะให้ติด chain ก็หวังว่าจะไม่ติดคลีนะครับถ้าติดคลีเดี๋ยวมันอาจจะมองไม่เห็นภาพสักเท่าไหร่ สองแสนนะฮะ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกเลยเนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะผมในเรื่องของการพรีวิวตัวละครนะครับ เรามาสรุปรายละเอียดของตัวละครของ Venus กันเลยละกันนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่าตัวละครของ Venus นั้นเป็นหนึ่งในตัวละครที่จะมีบทบาทในการนำมาเล่นในทีมธาตุมืดเป็นอย่างมากนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้เล่นได้ทุกคอนเทนต์สักเท่าไหร่นะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยในคอนเทนต์ที่เราจะสามารถนำมาเล่นได้หลักๆเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ทั่วไปที่เราจะนำตัวละครเหล่านี้เนี่ยเข้าไปต่อสู้ได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้โดรนจนครบแปด stack นะครับผมอย่างเช่นคอนเทนต์อะไรบ้างนะฮะ คอนเทนต์ในเรื่องเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยถ้าเจอมอนเดือดจนเกินไปนะครับสำหรับการใช้ตัวนี้ตัวเดียวเป็นการช่วย heal เนี่ยอาจจะไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะนำใช้ได้แค่บางสถานการณ์เท่านั้นนะฮะ ถัดมาในเรื่องของลิฟต์อวกาศน่าใช้งานนะครับผม คามาซอนน่าใช้งานนะฮะ ตี raid boss สำคัญมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น raid boss หรือบอสรัฐเองก็ตามนะฮะ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของโคลอเซียมเนี่ยก็อาจจะใช้งานได้เช่นกันนะครับ ในเรื่องของการเพิ่มโล่และการฮิวแล้วก็ลดเกราะระยะไกลด้วยนะครับ น่าจะลองนำไปเล่นกับทีมมืดค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายก็ในเรื่องของโคลอเซียมเนี่ยอาจจะต้องลองเล่นดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวละครของมันเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นมากขนาดนั้น skill อาวุธเนี่ยก็ใช้งานโดนค่อนข้างยากนะครับ ถึงจะเร็วนะฮะแต่ว่าพื้นที่ค่อนข้างใกล้ แล้วก็ damage การโจมตีปกติไม่ได้ดีมาก หวังผลในการลดเกราะก็ไม่ได้มากขนาดนั้น ถ้าหากว่าโดนโถมแล้วยิงจนถึงนัดสุดท้ายไม่ได้เนี่ยตัวละครของวีเนตก็อาจจะตายได้ง่ายๆด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยที่เราพูดถึงในเรื่องของการตีบอสเนี่ยทำไมการตีบอสทำให้ตัวละครของวีเนสนั้นค่อนข้างจำเป็นในการตีบอสมาก เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะเล่นทีมธาตุมืดที่เล่นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยโดยมีตัวละครหลักๆไม่ว่าจะเป็นคลอสหรือผู้บัญชาการหน่วยที่หนึ่งนะครับหรือว่าฮอกมาในร่างปืนและจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะต้องใส่เข้ามาเพิ่มเติมเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดการป้องกันระยะไกลไม่ว่าจะเป็นคามาเอลหรือนาริเพราะฉะนั้นตัวละครเหล่านั้นเนี่ยจะไม่จำเป็นสำหรับทีมธาตุมืดแล้วเนื่องจากว่าตัวละครของวีเน็ตนั้นมีความสามารถนั้นด้วยเช่นกันนะครับก็จะทำให้ทีมธาตุมืดเนี่ยค่อนข้างเก่งขึ้นมากจากการที่วีเนสเนี่ยมี skill ที่ลดเกราะการโจมตีระยะไกลอ่ะลดเกราะป้องกันระยะไกลนะครับผมลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันและจะมี damage เพิ่มเติมจาก skill ปาร์ตี้ที่เพิ่มมาด้วยไม่ว่าจะเป็นการชาร์จ skill เร็วขึ้นหรือ damage skill เร็วขึ้นและที่สำคัญ passive ตอน ห้า ดาวนั้นจะ boost damage ให้กับทีมได้มากโขเลยทีเดียวนะครับ จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ทีมนั้นมี damage ที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม แต่ตัวของ Venus นั้นก็มีเงื่อนไขเช่นกันนะครับ เนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยจำเป็นจะต้องมีอาวุธประจำตัวเท่านั้นในการตีบอสนะฮะ แล้วก็ต้องอยู่ในทีมธาตุมืดเท่านั้น ต่อให้เราจะเอาตัวละครตัวนี้ไปลดเกราะป้องกันระยะไกลให้กับทีมอื่นก็ไม่เหมาะสักเท่าไหร่ เนื่องจาก passive ตอน ห้า ดาวนั้นไม่เหมาะซะเลยนะครับ อาจจะต้องอยู่ทีมมืดต่อไปแล้วให้ตัวอื่นนั้นทำหน้าที่ในการลด damage ป้องกันระยะไกลให้กับทีมอื่นแทนนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ความน่าจะเปิดสำหรับตัวละครของ Venus นั้นผมให้อยู่ที่ระดับกลางๆละกันนะครับผมสำหรับคนที่มีบ้านอยู่ในระดับกลางๆถึงสูงแล้วควรจะต้องมีติด ไอ ดี ไว้นะครับ ส่วนผู้เล่นมือใหม่เนี่ยยังไม่ค่อยเหมาะที่จะมีติด ไอ ดี ไว้ยกเว้นว่าเราจะเล่นทีมธาตุมืดจริงๆนะครับ เป็นทีมธาตุมืดล้วนเลย ก็จะสามารถนำมาเปิดเล่นได้เช่นกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆทุกคนนะครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของ Level ไฟว์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆกันด้วยนะครับ ผมก็จะเป็นการช่วยสนับสนุนผมทางที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายน้องๆทุกคน